สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสดา Channel นะคะ ตอนนี้
มืดตึ๊บอีกแล้วใช่ไหมพี่อ๋อ
ก็ดูนะคะนักข่าวมารุมลุงนะคะ
มืดตึ๊บอีกแล้ว
ลุงก็ทำงานของลุงนะ
จะย้ายยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรามาก็
เดี๋ยวลุงจะขยับขยายนะคะบริเวณบ้านนะคะ
ที่ว่า จะย้ายนะครับจะย้าย อะไรครับ ไหนทำไมขึ้นเหี่ยวมันหาพี่อยู่ อะไรเนี่ยจะเอาผมดึง กระชากลากถูเข้าไปเกี่ยวด้วยเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวก็เสร็จ
ทีนี้ลุงก็ ย้ายนะคะ ย้ายถังน้ำก่อนเพื่อจะย้ายโต๊ะหินนะคะ
ยายยังไม่ได้
ตอนนี้ก็ย้ายน้ำมาไว้ด้านหน้าแล้วนะคะ
ตามเนาะ เดิน ไอดีนี้เนาะ
เสร็จเรียบร้อยนะคะ
ยายจำได้แล้วนะคะ เมื่อคืนยายไป
<laughs> ที่สน
ดูแมงจีซอนนะคะ
ตัวเหลียวโอ๊ยไม่ต้องดูขี้ซอนนะครับต้องมา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสดา Channel นะคะ ตอนนี้นะคะ มีพระธุดงค์เดินมานะคะ
นี้เมเดก็เอาน้ำถวายอยู่นะคะ
ก็มี เมเดก็เอาน้ำ โออิชินะคะ ถวายนะคะ กับน้องแพรมนะคะ ป้าไม่มีน้ำเย็นอะเอาไงดี ป้าไม่มีน้ำ
เป็นคลิปที่น่ารักน่ารักของน้องเมเดนะคะ
สาธุสาธุนะคะ
น้องเมเดก็ ไปจ้านะคะ
บางกล้องจ้าน้อง บางกล้องใครเนี่ย
ค่ะสวัสดีค่ะ
เบน
แอมพารวยค่ะ
เวลากล้องตั้งอะหนูอย่าเดินเข้าไปข้างหน้าสิลูกนั่งข้างหลังก็ได้ นั่นแหละมันบังเขา นะคะอันนี้ก็มาแล้ว
ไม่เคยอยู่ข้างนอก
สาธุสาธุอนุโมทนาสาธุนะป้าไม่ได้เตรียมเนาะ นะคะ ครบไหมเนาะ น่าจะ นับไปแล้วนะคะ สาธุสาธุสาธุ โอ้ย พอดีพระแต่ว่า ขอถุงนะคะ เหลืออีกสองคนไม่ได้ เดี๋ยวไปเอาที่ร้านป้าเนาะ
ตอนนี้สนองยาย